สุขุมนักวิชาการ การแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ส่วนกลางเป็นกรรมการในงานก่อสร้างส่วนภูมิภาค ขัดต่อหลักการและสร้างความเสียหายต่อราชการหรือไม่ ประเด็นการที่ราชการส่วนกลางจัดส่งเจ้าหน้าที่ผู้มีความรู้ความสามารถ ด้านการก่อสร้างไปปฏิบัติหน้าที่เป็นกรรมการตรวจการจ้าง กรรมการกำหนดราคากลาง และผู้ควบคุมงานก่อสร้างในพื้นที่ราชการส่วนภูมิภาค หลายจังหวัดพร้อมกันนั้น แม้ผิวเผินอาจดูเหมือนเป็นการนำผู้เชี่ยวชาญ ไปช่วยยกระดับมาตรฐาน และป้องกันการทุจริต แต่เมื่อพิจารณาอย่างลึกซึ้งแล้ว การกระทำดังกล่าว มีลักษณะที่ขัดต่อหลักการและเจตนารมณ์ของกฎหมายหลายฉบับ และก่อให้เกิดความเสียหายต่อทางราชการ ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว ดังจากอภิปรายในสองมิติหลักต่อไปนี้ มิติที่ หนึ่ง ความขัดแย้งต่อหลักกฎหมาย และเจตนารมณ์การบริหารราชการแผ่นดิน การกระทำดังกล่าวขัดต่อหลักการสำคัญหลายประการดังนี้ หนึ่ง ขัดต่อหลักการกระจายอำนาจ เจตนารมณ์พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และที่แก้ไขเพิ่มเติม มีเจตนารมณ์ที่ชัดเจนในการกระจายอำนาจการตัดสินใจ และบริหารจัดการไปยังส่วนภูมิภาค และส่วนท้องถิ่น เพื่อให้การบริการภาครัฐ ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ การกระทำที่ขัดแย้ง การดึงอำนาจการควบคุมตรวจสอบ และกำหนดราคาในโครงการก่อสร้าง ซึ่งเป็นภารกิจในระดับพื้นที่ กลับคืนสู่ส่วนกลางโดยผ่านตัวบุคคล ถือเป็นการกระทำที่สวนทางกับหลักการกระจายอำนาจ เป็นการสร้างรัฐราชการรวมศูนย์ซ้อนขึ้นมาใหม่ทำให้หน่วยงานในภูมิภาคอ่อนแอลง และไม่สามารถพัฒนาศักยภาพของตนเองได้อย่างเต็มที่ สอง ขัดต่อเจตนารมณ์ของพรบการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ เจตนารมณ์กฎหมายฉบับนี้มุ่งเน้นที่ความคุ้มค่า โปร่งใส มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล และตรวจสอบได้มาตรา แปด การแต่งตั้งคณะกรรมการต่างๆ มีวัตถุประสงค์เพื่อการถ่วงดุลและตรวจสอบซึ่งกันและกันในระดับปฏิบัติการ การกระทำที่ขัดแย้ง หนึ่ง หลักความคุ้มค่าและประสิทธิภาพ การให้เจ้าหน้าที่คนเดียวเดินทางไปหลายจังหวัดพร้อมกัน ก่อให้เกิดค่าใช้จ่ายแฝงจำนวนมหาศาล ทั้งค่าเดินทาง ค่าเบี้ยเลี้ยง ค่าที่พัก ซึ่งเป็นภาระต่องบประมาณโดยรวม และเป็นการใช้ทรัพยากรบุคคลอย่างไม่มีประสิทธิภาพสูงสุด เพราะเวลาส่วนใหญ่หมดไปกับการเดินทาง แทนที่จะเป็นการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ สอง หลักความโปร่งใสและตรวจสอบได้ การที่บุคคลเดียวมีอำนาจในกระบวนการสำคัญ กำหนดราคา ควบคุมงาน และตรวจรับในหลายโครงการพร้อมกัน อาจนำไปสู่การผูกขาดอำนาจการตัดสินใจ ทำให้การตรวจสอบถ่วงดุลโดยธรรมชาติของระบบคณะกรรมการลดความสำคัญลง หากบุคคลนั้นตัดสินใจผิดพลาด หรือมีเจตนาไม่สุจริต ผลกระทบจะขยายเป็นวงกว้างในหลายพื้นที่พร้อมกัน สาม. หลักการมีส่วนร่วม ระบบนี้บั่นทอนการมีส่วนร่วมและความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ทำให้พวกเขารู้สึกว่าไม่ได้รับความไว้วางใจ และเป็นเพียงผู้ประสานงาน ไม่ใช่เจ้าของโครงการที่แท้จริง มิติที่ สอง ความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงต่อทางราชการ การปฏิบัติที่ไม่สอดคล้องกับหลักการข้างต้นนำมาซึ่งความเสียหายที่เป็นรูปธรรมและจับต้องได้ดังนี้ หนึ่ง. คุณภาพงานก่อสร้างที่ด้อยลง การควบคุมงานที่หละหลวม ผู้ควบคุมงานไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ตามหลักวิศวกรรมอย่างแท้จริง การควบคุมงานก่อสร้างที่สำคัญ เช่น การตรวจสอบการผูกเหล็กเสริมก่อนเทคอนกรีต การตรวจสอบคุณภาพคอนกรีตณหน้างาน หรือการทดสอบความแน่นของดินถม ต้องทำในเวลาจริงหรือ real time การที่ผู้ควบคุมงานเดินทางมาจากส่วนกลาง จึงไม่สามารถอยู่ประจำเพื่อตรวจสอบขั้นตอนวิกฤตเหล่านี้ได้ทำได้เพียงการมาดูเป็นครั้งคราว ซึ่งเปิดช่องให้ผู้รับจ้างลดคุณภาพวัสดุ หรือขั้นตอนการทำงานได้ง่ายขึ้น สอง. การตรวจรับที่ผิวเผิน กรรมการตรวจรับที่เดินทางมาตรวจในเวลาจำกัด ย่อมไม่สามารถตรวจสอบรายละเอียดเชิงลึก หรือข้อบกพร่องที่ซ่อนเร้น hidden defects ได้ครบถ้วนทำได้เพียงตรวจดูความเรียบร้อยทางกายภาพภายนอกเท่านั้นทำให้ราชการอาจต้องรับมอบงานที่ไม่มีคุณภาพ และต้องเสียงบประมาณซ่อมแซมในอนาคต สาม. โครงการล่าช้าและงบประมาณบานปลาย การติดกับดักอยู่ที่การอนุมัติ การตัดสินใจทั้งหมดต้องรอเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางเพียงคนเดียว หากเจ้าหน้าที่คนดังกล่าว ติดภารกิจในจังหวัดอื่น จะทำให้โครงการในอีกหลายจังหวัดต้องหยุดชะงัก การเบิกจ่ายเงินงวดล่าช้ากระทบต่อสภาพคล่องของผู้รับจ้าง และอาจนำไปสู่การทิ้งงานในที่สุด ราคากลางที่ไม่สะท้อนความเป็นจริง การกำหนดราคากลางโดยขัด